ข้าวเดียว
มักกะดอ มักกะดอ
เปิดข้าวเดียว
มักกะดอ สวัสดี สวัสดี ยูทูบ ยูทูบ สวัสดีช่องยูทูบ สวัสดีครับผม สวัสดีช่องธงชัย ไตรแก้ว สวัสดีครับผม สวัสดีช่องยูทูบธงชัย ไตรแก้ว สวัสดีนะช่อง เห็นยัง ลิ้นกัง ลิ้นกัง ลิ้นตัง ลิ้นตัง
ยังไม่ค่อย
แค่ไหน
ถ่ายรูป
อ่ะ ดูช่องยูทูบ
ไหน
เนี่ยช่องยูทูบ
ช่องยูทูบบ่เห็น
ช่องยูทูบ อัดวิดีโอแล้วก็ลงยูทูบ
เย้ย
อัดวิดีโอลงยูทูบ อัดวิดีโอลงยูทูบ
ไลฟ์สดอีกแล้ว ธงชัยวะ
อัดวิดีโอน่ะ
ยกล้อ ยกล้อ เอ้ย ยกล้อ อุ้ย
เรากินอ่ะ เรากินอ่ะ